ค่ะ
เป็นปีแล้วแม่นบ่หัวเข่านี่หัวเข่ากับหัวไหล่มันสิหายซ่าอยู่
กับกระดูก
หัวเข่านี่ หัวเข่าขวานี่เขาเรียกว่า บ่ค่อยดูแลผู้ใหญ่เด้อเนี่ย นะแม่นบ่
บ่ค่อยดูแลแปลว่าหยังค่ะ
บ่ค่อยดูแลพ่อแม่จังซั่นนะ
ดูแลพ่อแม่นี่ที่สุดเลยค่ะ
ดูแลพ่อแม่ดีที่สุดแม่นบ่
ที่สุดเลยค่ะ แม่น
แล้วก็อันได้ไหว้พระแน่บ่
ถ้าเข้าวัดน่ะอยู่เยอรมันก็ไม่ค่อยได้เข้าไม่
เพราะอยู่เยอรมัน
ถึงกับทุกเดือนไม่มีเทศกาลก็เข้าวัด
อ๋อ มันในรหัสชีวิตนี่มันสิมี
แต่ว่าส่งเสียพ่อแม่นี่
รหัสชีวิตมันมีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งคือ เจ็บหัวเข่าซ้ายเจ็บหัวเข่าขวา เจ็บหัวเข่าซ้ายนี่เกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ เจ็บหัวเข่าขวาเรื่องเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่ะโอเค
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวมารอบหมดเลยครับเชิญครับ
อ่า โอเคอ่ะ นั่งเนี่ยนั่งไม่ได้แต่อย่าบังกล้องกันแล้วกันเด้อนั่งขอบขอบนะใช่โอเคบุญไปไหนอ่ะ
เข้าไปใกล้
อ่ะทีนี้มาเป็นหุ่นพี่เลี้ยง
พี่บุญพระสอนต้องมายืนดูเลยเดี๋ยว
ๆใกล้ๆ
พี่เลี้ยงนอนคว่ำเลย
ที่เหลือต้องถ่ายรูปอาจารย์ดูนะ
เอาแว่นออกเลย ถอดเสื้อกั๊กออกไปก่อน ใครจะไม่ล
นั่งเลยก็ได้ได้นะ
งอะไรนะ
ก็ได้
ลงเตียงก็จะเป็นสตาฟก็ให้ใส่ใครที่มาทบทวนมาพี่เลี้ยงก็ อันนี้เนาะ จะได้โอกาสเยอะหน่อยนะ
ถอดเสื้อเลยครับ
แต่ใครถ้า ยังไม่ต้องสอดเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อน นอนคว่ำไปเลย
จะให้โชว์หน่อย
ไม่ต้องเดี๋ยวก่อนก็ได้ อ่ะมาพร้อมหรือยัง พร้อมเลยนั่งเลยนั่งเลยหาที่นั่งเลยแต่อย่าบังกล้องกันก็แล้วกันเนี่ยทางนี้นั่งได้อยู่ทางนี้ก็นั่งได้นะ นั่งสบายสบายเลย อ่ะนั่งข้างล่างก็ได้นะ
4 นาที
พร้อมเนาะก่อนอื่นนะเราก็จะมาตรวจเช็คอะไรนะ ส้นเท้าก่อนนะตรวจเช็คส้นเท้าแล้วก็จะจับ มาจับข้อเท้ามาประกบกันเนี่ยนะ ถ้าจัดเช็คส้นเท้าเนี่ยมีอยู่ประมาณ4ท่านะ1ท่าไม่ใช่4 ท่า2
มันจะเห็นชัด
3ท่า1ท่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมองเห็นไหมเท้าสั้นเท้ายาวไหมเนี่ย ฮะ
ขวายาวค่ะอาจารย์
ข้างไหนข้างขวายาวเนี่ยไหมขวายาวถ้าอย่างนี้เรามองไม่เห็นอีกเราก็แบะออกมางี้เอาส้นกัน
ค่ะ
นี่ก็จะเห็นชัดเลยไหม ทางขวานี่จะยาว ก็เหมือนกันใครที่ขับรถมาจากต่างจังหวัดจากไกลๆก่อนเราจะเดินทางเราก็จะแวะปั๊มก่อนใช่ไหมไปปั๊มไปตรวจอะไรนะ ไปตรวจดูลมยางกันว่ายางมันเท่ากันไหมถ้ายางอันหนึ่ง 30อันหนึ่ง 45อันหนึ่ง50 อันหนึ่งโอ้โหยางไม่เท่ากันปุ๊บรถวิ่งก็อะไรนะ
เดี๋ยวนั่งลงถ้า นั่งได้ค่ะ ตรงนี้เป็นกล้อง
ดอกดอกแดกแดกดอกดอกแดกแดกหรือว่ามันกระเพกกระเพกคนเหมือนกันถ้าเราสังเกตเวลาคนไข้เดินมาหาเราปุ๊บถ้าเดินเอียงไป มันจะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ยถ้าเราเห็นนะมันจะเดินเนี่ยอันนั้นกระดูกสันหลังคดแล้วนะน่าจะมีปัญหาไม่ยอมให้จัดนะ
ดึงแมว ดึงแมวได้ไหม
น่าจะได้เห็นว่าเจ้าของเขาถอยรถทับมันนะไม่รู้กระดูกสันหลังเรียกว่าถ้าเรามาเนี่ยป๊บเห็นไหม สูงไหมไหนสูงต่ำ ฮะ
ขวาสูง
ซ้ายต่ำ
ขวาสูงขวาสูงซ้ายต่ำนะขวาสูงซ้ายต่ำเห็นไหมอันนี้แสดงว่านี่เขาก็ขับรถ
ซ้ายต่ำขวาสูง
นานหรือว่าเดินนานไม่ได้ดัดไม่ได้ดึงไม่ได้จัดละนะไม่เป็นไร อันนี้ต้องอยู่ใกล้ๆแล้วก็เขย่าเขย่า เขย่าปล่อยลงไปเลยจุ๊บเห็นไหมแล้วก็กดไปดูที่ เนี่ยแสดงว่าซีกขวานี่มีปัญหานะเพราะตรงนี่ถ้ามันปกตินี่มันต้องตรงนะ
กล้อง
ต้องตรงต้องอันนี้ มันเทออกนะเดี๋ยวเราก็คุยรายละเอียดนะถ้ารายละเอียดคุยเยอะเดี๋ยวเวลาเช้านี้ ทบทวนจะไม่ค่อยมี นะต่อไป
พี่กุลพี่กุล
ยืน นะ
หนูบอกให้มานี่
ยืนให้เอาเท้าเนี่ยนะเท้าซ้ายไปข้างหน้าเท้าขวาไปข้างหลังยืดให้ตรงๆเหมือนกับเรายิงธนูนะเหมือนกับเรายิงธนูยืดนะท่ามันให้หุ่น
มองไม่เห็น
smart เวลาเขาเรียนจบมาจากไหน จากอเมริกาอย่างเงี้ยอเมริกาไหนอเมริกาสารพี พอมีคนบอกมาแล้วนะโอ้ยอาจารย์นี่เรียนมาจากไหนเรียนจากอเมริกาแต่ที่ไหนได้ไม่เคยไปอเมริกาเลยเขาเรียกว่าอันนี้มันอเมริกาสารพีเนี่ยนะอเมริกาสารพีนั่นก็คือว่าที่นี่แหละนะ โอเคแล้วก็เราก็จะมือ2นิ้วและ3นิ้วก็แล้วแต่นะ แตะไว้ประมาณข้อที
หนูบอกให้มานี่
ท้ายทอยเนี่ยนะแล้วก็อันนี้ก็ลูบลงมาเลยนะลูบลงมา
มันมองไม่เห็น
เนี่ยตรงนี้ก็คดแล้วไหมอกนี่คดละลงมา ก็โอเคอยู่แต่จะคดช่วงอกเห็นไหมมันจะกึกกึกกึก
อาจารย์
ฮะ
จะไลฟ์ทำไมอ่ะ
ปิดก็ได้ คด ตรงนี้จะคดหน่อยนะตรงอกนี่ กระดูกนี่จะแบ่งเป็นกี่ช่วงช่วงหนึ่งก็ ช่วงคอนะช่วงคอนี่อะไรนะมีกี่ข้อนะ7ข้อนะช่วงอกกี่ข้อ
12
12ช่วงเอว5ช่วงก้นกบ
ครับ ท็อกซิก
ก้นกบเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็มี5อยู่นะแต่พอโตไปปุ๊บมันจะติดกันเป็น1นะคอกซิกนะตรงนี้
ก้นกบนั่นแหละ ก็คืออัดใหม่ ก็อัดก่อนเนี่ยเหรอคะ
ขอยกหัวกบไม่ใช่กบ
คือตัดแยก เอากระดูกให้พระอาจารย์
กระดูกมันนี่ไหม
แล้วก็อัดนะไปอัด ต่อไปก็คือกดใหม่ใช่ไหมคะ
เนี่ยเห็นไหม ฮะ คอเนี่ยมันก็จะประมาณอยู่7ข้อนะ7ข้อแล้วก็ช่วงอก12ช่วงเอว5 1 2 3 4 5เอว5นะเดี๋ยวขอถอดเสื้อหน่อยเดี๋ยวจะไปหาตำแหน่งกระดูกหน่อย ขอปากกาสักสีหนึ่ง ปากกาเมจิกเอาปากกามาหน่อย หลังลายหรือเปล่าไม่มีตุ๊กแกนะ นะ มียันกี่แถวไม่รู้ ไม่มียันสักแถวเลย แต่ของไอ้แจ็คนี่โอ้โห ถอดมาเขียนปากกาไม่เห็นเลยนี่ต้องเชื่อนะ
ใช่แล้ว
อ่ะ ต่อไป กระดูกเนี่ยที่สูงที่สุดเนี่ย เขาว่า C7 นะ C7 แต่ C7 ลงมาเนี่ยที่จริง ถัดจากที่มันเคลื่อนเนี่ยปกติ หลังจากไปเรียนที่บสสเขาว่า C7 เนี่ยจะเป็น C7 เนี่ยจะสูงที่สุดนะแล้วถัดลงมาจะเป็น T ที่มันขยับได้เนี่ยจะเป็น T ที่1นะ T ที่1ที่เรามองลงไปเนี่ยนะประมาณ T ที่1 T ข้อที่1 T ข้อที่1แล้วเสร็จแล้วเราก็ T ข้อที่1นี่กระดูกช่องอกนะ ตัวย่อแล้วก็มาตรงนี้ประมาณ T ข้อที่7ระหว่าง7กับ1นี่ก็เป็นข้อที่4 1ลงมาเป็นเท่าไหร่2 4ขึ้นไปเป็น3 4ลงมาเป็น5 7ขึ้นไปเป็น6เนี่ย7ข้อเราเห็นเราหาจุดตำแหน่งตรงนี้ตรงนี้ ตรงกลาง ก็จะหาตำแหน่งได้ต่อไป ข้อศอก ข้อศอก อันนี้ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็น T12 T12 อันนี้ก็ประมาณ9นะ9 7ลงมาเป็นเท่าไหร่8 9ลงมาเป็นเท่าไหร่10 10ลงมาเป็นเท่าไหร่11เอ๊ะ11ทำไมเดี๋ยวขอไป อันนี้ T 10 10 9ก่อนใช่ไหม9แล้วก็10 10แล้วก็11 11แล้วก็12อันนี้จะเป็นช่วงอกหมดเลยนะ12ข้อ โอเคต่อไป ตรงเนี้ยตรงอะไรนะกระดูกเชิงกรานเนี่ยอันนี้เขาเรียกกระดูกเชิงกรานนะ ไม่รู้ภาษาลาวว่าอะไรกระดูกอะไรเนี่ย
กระดูกอะไร
กระดูกอะไรภาษาลาว
ก
กระดูกอะไร
กระดูกอะไร
กระดูก
คุณอันนี่กระดูกอะไรภาษาลาว
กระดูก
กระดูกสะโพก
สะโพก
สะโพกสะโพกนะ
กระดูกเอว
อันนี้กระดูกเชิงกรานนะ ก็ถ้าผู้ชายเนี่ยถ้าเวลารัดเข็มขัดเนี่ยมันก็จะเหนืออะไรนะกระดูกเชิงกรานนี่ ที่บุ๋มๆเนี่ย เหนือนี่อันนี้ประมาณ L ที่4 L ที่4 L4 นี่ถ้าจุด L4 เนี่ยภาษาจีนว่า มันมีหมอจีนมาด้วยนะเราเนี่ยจุดมิ่งอะไรนะ
มิ่งอะไร
มิ่งเหมือน มิ่งเหมือนแปลว่าอะไรคุณหมอ
ประตูชีวิต
ประตูชีวิตเลยฉะนั้นจุดนี้สำคัญไม่สำคัญ
สำคัญ
มันต้องสำคัญเนี่ยมันเป็นประตูชีวิตเลยประตูชีวิตด้านหน้านี่ตรงกับอะไรอยู่ตรงไหนสะดือทำไมถึงเขาเรียกว่าประตูชีวิตเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในอะไรนะท้องแม่เนี่ยสะดือเราก็จะพ่วงกับอะไรนะ กินเกี่ยวกับ พ่อกับแม่แล้วก็เวลาเรากินอาหารสารอาหารเราจะป้อนอาหารไปทางสะดือไหมหรือเป็นประตูชีวิตเลย
วันที่ 12
สังเกตใครเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรตรง L4 L5 นี่ปุ๊บเนี่ยรับรองลุกไม่ได้มีปัญหาบางทีติดขัดอะไรเนี่ยเป็นปัญหาหนักเลยถ้าผู้ชายก็โอ้โห
5 โมงแลง อย่าไปก่อน ซุมเราสิต้องไปเตรียมตัวเพราะว่า สิเฮ็ด พิธีบวงสรวงพระพิฆเนศที่วัดศรีสุพรรณ
คือว่าเป็นหมันเลยทำอะไรไม่กินไม่ได้เลยยกของหนัก
วันที่ 12บ่เออ
คนส่วนมากเลยถ้าจะเจอเนี่ย
2เดือนหน้านี่
L4 L5 เนี่ยหนักมากเลยนะมีปัญหาเยอะเลยนะเพราะว่าเป็นจุดสำคัญวิ่งเหมือนโอเค
เพราะว่าเขานิมนต์พระอาจารย์ทั้งสอง
L4 ลงมาเป็น L เท่าไหร่
บอกไว้หลายๆอันนั้นสิให้เขาลงพร้อม
L5 4 ขึ้นไปเท่าไหร่ 3 12ลงมาเป็นเท่าไหร่
อาจารย์
1 12 ลงมาเป็น 1 L1 เลยไม่ใช่ 13นะ
ห้ามผ้าแดง ห้ามรถผ้าแดง
3ขึ้นไปเป็น L เท่าไหร่ L2 ก็แค่นี้เห็นไหม ไม่ใช่ว่ากระดูก
สีสุพรรณนี่ตัวหนองบัวลายเนาะ
T ที่ 13ไม่ดีเดี๋ยวงงก็มีกระดูกไม่มี
ลาย
T 13นะมีแค่12นะ ช่วงอกนี่12เอวนี่มี5ข้อ ส่วนก้นกบตรงนี้อยู่ตรงนี้ ก้นกบเวลาเราเช็คอะไรให้ใจตรงนี้บางคนที่นั่งอะไรนะโดนแบบว่าเพื่อนล้อเล่นเพื่อนอะไรเอาเก้าอี้พอเรานั่งปั๊บ ก้นกระแทกตึ้มเลยเนี่ยหรือว่าตกที่สูงๆเนี่ยอันนี้กระดูกข้อเนี่ยข้อ coccyx เนี่ยกระดูกเนี่ยมันจะ ชอบอะไรนะงอชอบพับไปพออันนี้พับไปปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องขับทงขับถ่ายหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ประจำเดือนไม่ค่อยดีอะไรเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปโฟกัสตรงที่ก้นกบก้นกุน coccyx แล้วก้นอะไรเนี่ย ก้นกบตรงนี้มากเลยนะเพราะว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยโอ้ ระบบขับถ่ายแย่มากนะ เนี่ยกระดูกมันก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวอันนี้มันเบี้ยวไปแล้ว ขยับมัน
กระดูกหัก
อันนี้กระดูกนี้ใช้มาประมาณ น่าจะ24 ปีละ ซื้อมาตั้งแต่รุ่นสอนที่1999แล้วนะ เป็นของเยอรมันนะอันนี้กระดูกไม่ใช่ของจริงนะของปลอม ที่มันทนทานนี่ชอบมันเลยนะสติ๊กเกอร์เนี่ยยังอยู่เลยนะ มันทนทานดี ของจีนนี่ไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะ อันนี้ออกไปหลายงานละไปเที่ยวอินโดสิงคโปร์ไปเที่ยวหลายที่ละตอนหลังไม่เอาไปด้วยละไปเที่ยวด้วย เนี่ยก็ประมาณนี้ไหม L4 เห็นไหม L4 อยู่ตรงนี้ ที่เราตรวจกระดูกสันหลังเนี่ยแล้วก็ตรวจประมาณเนี้ยเราแนวแนวเนี่ยเห็นไหม แนวแนวเนี่ยถ้าคนกระดูกสันหลังโค้งนะไม่รู้รอบนี้จะมีเด็กที่กระดูกโค้งมาไหมนะมันจะโค้งมันจะเป็นอย่างนี้
เป็นลูกศิษย์เลย
กระดูกมันจะโค้งนี้อันนี้คือไม่ตรงแล้วนะมันจะงอปกติมันต้องตรงนะเวลาเราตรวจเช็คมันต้องตรงยาวมาเลย แต่ว่าของ คุณอ๋อยคุณอะไรนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะเห็นไหม มันจะคดตรงประมาณ T3 T4 นี่หน่อยอันนี้แนวนี้ตรงอยู่ ถ่ายรูปไว้หน่อยเดี๋ยวจะได้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปคนนึงแล้วเราลงในกลุ่มให้เพื่อนอ่ะ
ใช่ใช่ลงในกลุ่มเลยเอาแอลกอฮอล์มาหน่อยที่พ่นเช็ด
พี่อ่ะน่าอยู่ในกลุ่มมาถ่ายแล้วลงในกลุ่มให้เพื่อนเลยค่ะ
ใครอยู่ในกลุ่มแล้วก็เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มให้หมด
สร้าง
สร้างไปเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าเช็ดหน่อยแอลกอฮอล์
เอาตรงไหนล่ะครับ
นะ นี่มาแล้วมา มีผ้าเช็ดเอาเช็ดชู่มาหน่อย
ทิชชู่อยู่ตรงนี้
โอ้อันนี้ง่วงนอนละ
หมอน้อยหมอน้อยอย่าเฝ้านอน
เด็ก เด็กเนี่ยจัดได้ดีนะถ้าเด็กเนี่ยประมาณ7 ขวบ6 ขวบก็จัดได้ถ้าเขาไม่กลัวเนี่ยถ้าจัดบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยสมมติว่าเด็กถ้าจัดบ่อยๆเนี่ย3 เดือน2 เดือนเดือนละครั้งหรือว่า2-3 เดือนครั้งเนี่ยจัดบ่อยๆแล้วเด็กมันจะตัวสูง สมมติแม่มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์พันธุ์แขกดำไม่โตสักทียังไงไม่โตแต่พอเราจัดกระดูกบ่อยๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยลูกเนี่ยจะสูงนั่นน่ะต่อไป 180 เนี่ย
อ้าว จัดเลยจัดเลย จัดด่วนเลย จัดด่วนเลย
หลานอาตมาเนี่ยอาตมาจัดให้ตอนนั้น19อาตมาหลังจาก 94ใช่ไหม 95 96เนี่ยใครที่เกิด 95 96 97 98พวกเนี้ย
อะไรดูเนาะไอ้อาจารย์นี่ไอ้ ดูโตสุดๆ ไอ้ดูไอ้ปุยเนาะ
จัดนะโอ้โหเดี๋ยวนี้หลานอาตมาคุยแต่มันต้องเงยหน้าขึ้น แม้แต่ ลูกชายอาจารย์นะที่อาตมาไปเรียนด้วยตอนนั้นอาตมาเห็นตัวเล็กนิดเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยท่านกลายเป็นหมอจัดกระดูกอยู่ที่เซินเจิ้น ตัวสูงเนี่ยประมาณ180เพราะว่าอาจารย์ท่านจัดให้บ่อยๆที่จริงใครที่ มีอะไรนะอยากจะให้ สายพันธุ์แขกดำหรือว่าฮอลแลนด์มันไม่เตี้ยมันเป็นพันธุ์เตี้ยเนี่ยนะอาศัยเสื้อได้ละนะ มันไม่สูงเนี่ยต่อไปนวดดัดบ่อยๆเนี่ยช่วยสูงได้ ไม่ต้องอะไรอะจัดเด็กจัดพอละ
จัดว่าจัดเดือนละกี่ครั้ง
สักเดือนละครั้ง 2-3 เดือนครั้งหรือว่าแล้วแต่ดูว่าเนี่ยแล้วก็จะเด็กก็มันจะไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลไม่เจ็บไม่ป่วยบ่อยนะ
อืม
โอเค ต่อไป เมื่อกี้อะไรนะ เราเช็คกระดูกแล้วนะอันดับแรกเราเช็คกระดูกแต่เดี๋ยวเราไม่ต้องถอดเสื้อกันนะเดี๋ยวถอดเสื้อกันแล้วมาตกใจหมดนะให้ใส่เสื้อได้แล้วนะ จับอันนี้ได้นะไม่จำเป็นต้องถอดเสื้อนะแต่พอดีเราสาธิตจะให้รู้จักกระดูกข้อที่ไหนบ้างนะเราก็ให้ถอดเสื้อนะ โอเคต่อไปเราก็จะมาคลายกล้ามเนื้อ คนที่เรียนไปแล้วก็ทวนนะคนที่ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เราก็จะใช้ภาษาจีนว่าต้าหยีจี้เนินอะไรนะเนินเสาเนินศุกร์ตรง เนินอะไร หมอดูนี่เนินอะไร นะเขาเรียกเนินอะไร
เนินสุขครับเนิน
เนินศุกร์นะ
ครับ
เนินศุกร์นะ ก็คลายไปตรงไหนที่คลายไปตามลายกล้ามเนื้อนะ ลายกล้ามเนื้อที่เราอันนี้นะแล้วเสร็จแล้วเอาเซียวอีจี้ต้าอีจี้เซียวอีจี้ ต้องเรียนภาษาจีนด้วยเดี๋ยวนี้ประเทศลาวเนี่ยจะมาไปเวียงจันทร์เนี่ยมีแต่คนจีนน่ะถ้าเราพูดภาษาจีนไม่ได้หาเงินกับคนจีนไม่ได้นะ ถ้าเราหาเงิน พูดภาษาจีนได้ต่อไปเราจะได้คุยอะไรนะหาเงินกับคนจีนได้ อาตมานี่คนจีนก็ได้คนลาวก็ได้ ฝรั่งก็ได้เขมรตอนนี้จะไปเขมรแล้วนะ มีเดี๋ยวสิ้นน่าจะปลายเดือนหน้านี้น่าจะได้ไปเขมรนะ หลังจากสอนที่นี่จบแล้ว มีพนมเปญนิมนต์มาแล้ว
ลงน้ำหนักสองข้างเลย
จะอันนี้อาจจะซ้อนกันแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาสองข้างเลยก็ได้ เท่ากัน ก็นวมเน้นนวมเน้นนิ่งลึกอะไร แขนตรงๆแล้วก็ขูดมะพร้าว
อืม
ขูดมะพร้าวทางอีสานก็ได้นะขูดแมวขูดไก่ขูดอะไร
พูดตรงร่องสะบัก
นะ ขูดอะไร
ขูดมะพร้าว
โอเคต่อไปบางทีเนี่ยมันต้องย้ายไปย้ายมาใช่ไหมต่อไปเราเปลี่ยนข้างท่า
ขูดมะพร้าว ขูดอะไรอ่ะ
ถูกกับข้าวครับ
นะเปลี่ยนข้างคุณหลบไปตรงนี้หน่อย
อ๋อ
ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวเรายืนข้างนี้เราได้สองตัวเลยนี่เห็นไหม
ไอ้ดวงยังออก
ได้สอง
ตู้อยู่ด้วยกันเย็นๆเลยใช่ไหม
ได้สองตัวเลยเราใช้ส้นมือเลยบางทีถ้าไปออกหน่วยออกงานอะไรโอ้ย
มือ
กินข้าวที่ไหน
ไม่ต้องไป
นะ
ยืนสองข้างก็ได้เรามายืนข้างนี้ปุ๊บมันจะได้กดได้สองอันนี้อะไร
กินข้าวที่ไหน
เมื่อคืนไม่ได้นอน
ต้องตึงไหมคะมือต้องตึง
มือต้องตึงที่แขนตึงแขนตึง
เตรียมเยอะแยะ
ไม่
เราใช้หมุนตามเข็มนาฬิกา
อันนี้จะเป็น นี่
แล้วจะให้มันขลังๆนะ
เส้น ตึง
<coughs> ใครมีคาถาก็โอ้ขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ห่านเพียงมันมีขี้ห่านด้วยนะ
แล้วอาจารย์ก็เหวี่ยงมัน
หมุนกี่รอบ หมุนกี่รอบ หมุนกี่รอบ
นะหมุนกี่รอบอ่ะ
ค่ะ
สักสองรอบสามรอบก็ได้นะ จับทิ้งด้วยขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ใครมีคาถาอมพุทธธรรมโมพุทธธรรมโมธรรมโมหายสังโฆหายอะไรก็เอาจับทิ้งไปเลย
คาถานี้ได้ผลค่ะพระอาจารย์
ได้ผลสิ
ได้ผลค่ะ
นะ
ได้จับอย่างเงี้ยได้ผล
ได้ผลสิ
ได้ผล
ได้ผลนะเคยไปลองแล้วใช่ไหม
ค่ะ ลองแล้วค่ะ
ลองแล้วอ่ะหายหมดเลย
หายหมดเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ลูกค้าหายนะคะ
คนไข้หายอ่ะ
ลูกค้าหายไปหมดเลย
ต่อไป อันนี้เราคลายเสร็จแล้วเนาะ ถ้าจะให้ขลังหน่อยก็จับหน่อยเราจะได้รู้ว่าโอ้โหหมอนี่รู้ถ้าคนไข้ที่มานั่งดูเนี่ยโอ้โหคุณหมอทำไม
เขาว่าเราเสกคาถาเลยซ้ำ
มีคาถาเลย โอเคต่อไป
เป็นหมอไหมเนี่ย
เราจะมา ดัดคอท่านอนคว่ำนะเราก็จะยืนให้นั่งให้ย่อๆนะให้นั่งย่อแทบจะอะไรนะ แทบจะเท่าอันนี้เลยเนาะแทบจะเท่า
สามเหลี่ยมค่ะ
ขาเตียง ยกหัวขึ้นไปดันขึ้นไปข้างหนึ่งนะ แล้วก็เอามือ ล็อกไว้ตรงนี้เลยนะ
พี่คุณไปไหนวะ
ล็อกไว้ตรงนี้
อยู่นี่ไงอ๋อ
แต่เราไม่ได้ปิดหูอย่างนี้เลยนะเราจะเอาแค่
มองไม่เห็น เนี่ยท่านี้ละท่านี้ยากมาก
หูเนี่ยให้มันมีช่องอะไรนะ ช่องลมหน่อยหนึ่งไหม
พี่คุณต้องให้แม่น
เราจะน้ำหนักเราจะไปลงปลายนิ้วนี่หมดเลยนะ
กองอก เนี่ย
ปลายนิ้วนี่หมดเลยแล้วก็มืออีกอันหนึ่งไขว้ไปเป็นตัว
ทำกลวย
X เห็นไหมมาอยู่ที่ตรงสะบักเห็นไหม ตรงสะบักมาอย่างนี้ไหม
ท่านี้
เคดูว่าเขาเก่งหนึ่ง
เองไม่กล้าทำ
สองสามเขาไม่เก่งเราอันนี้อะไรเราโยกตัวไปเลยไหม
จะดังกึก เออท่านี้เก่งเนี่ย
เห็นไหม
อันนี้ที่คอ
50-50 เลย
ตกหมอนนะฮะ
มาท่านใช่
มันต้องใช้พลัง
พวกคอตกหมอนหรือว่าอะไรเนี่ยได้หมดเลยอีกข้างหนึ่งนะ
ข้อมือ
หนึ่งสองสามไหม
คอตกหมอนมา
ยืดให้สุดๆแล้วก็ไปเลยนะ
ไม่เราไปทำอย่างนั้น
อย่าไปตรงนี้นะให้ไปเฉียงนี้นะให้เฉียงไปตรงนี้ไปทางนี้เดี๋ยวเลี่ยง
ไปทำอย่างนั้นพี่นาก็มองต่างหาก
ต่อไปพนมมือ เมื่อกี้คอต่อไปอกพนมมือ ให้คนใครอ้าปากด้วยนะเราก็จะใช้ส้นมือตรงนี้นะส้นมือตรงนี้
ท่านี้ได้ท่า
นี่ โอ้ยันเตียงให้หน่อยมันลื่น ใครมาเช็ดพื้นไม่รู้ สัก3 รอบ โอเค พนมมือเสร็จแล้วไงต่อ
ต้องตรงเหมือนกันไหม
มือก็ตรงสิเห็นไหมตรงๆ
เสื้อหรือเปล่า
โอเค ต่อไป ผีเสื้อเมื่อกี้ท่าพนมมือเสร็จแล้วก็ท่าผีเสื้อท่าผีเสื้อเราก็จะเอามือไขว้กันเป็นตัว X นะตัว X ให้คนไข้อ้าปากเหมือนกันนะ โอ้เสื้อมันลื่น สัก3 รอบ หมุนหมุนกดกระแทกพร้อมๆกัน สักรอบหนึ่ง มันเรียกหยินหยางกันนะ
นี่จะช่วยออฟฟิศซินโดรมได้ดีนะครับ
หมุนไป จะช่วยคาอกเหมือนกัน ช่วยช่วงอกเนี่ยบางทีถึงเอวเลยนะโอเคต่อไปท่าเอว ยกขาขึ้น อันนี้ยกขึ้น ช่วยยกขึ้น แล้วก็เอามาเลยนะนี่หน้าแข้งหน้าขานะ ขาขวาเราก็วาดไปข้างหลังเห็นไหม เอ๊ะทำไมพื้นมันลื่นจังเลยข้างนี้
เตียงมันขามันไม่มียางครับ
ไม่มียางอ๋อเหรอ มันต้องเปลี่ยนตัวใหม่ นี้ วาดมาปุ๊บนะขาขวาไปข้างหลังขาซ้ายมาด้านหน้ามือขวาให้อะไรนะยืดให้ตรงนะมือนี่ก็ให้ตรงๆให้มันมีช่องลมเป็นตัวโอนะแล้วก็ยืดสุดแล้วก็ดันเลย อึ๊บ อึ๊บ ดันอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอเคเสร็จแล้วก็ขยับขึ้นมา เปลี่ยนข้างมือค่อมมาเมื่อกี้หงายนี้เราก็มือขวามาค่อม เมื่อกี้หงายในค่อมแล้วก็กดดัน 1 2 3อึ๊บดึงให้สุดแล้วก็ตบ เห็นไหม อึ๊บ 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 ตบอึ๊บ อึ๊บอึ๊บใครที่มีปัญหานี่ก็จะลั่นเลยนะอีกข้างหนึ่ง ยกข้างนี้ขึ้น เนี่ย เสร็จหมุนขาซ้ายออกนะขาที่อยู่ข้างในอยู่ข้างล่างอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ค่อม อึ๊บข้างบนอึ๊บอึ๊บ บางทีเอวก็สบายแล้ว ต่อไปมาช่วงเอว เดี๋ยวจะสอนภาษาจีนด้วยนะไม่ต้องไปเรียนภาษาจีนกับ คุณหมอจีนก็แล้วกัน พูดว่าตาม เยาสวนท่ง
腰酸痛
เว่ยจงฉิว
胃中球
ไหนคนแปลไปไหนละ เยาสวนท่งเว่ยจงฉิวอะไรนะ
ปวดเอวให้รักษาที่เวยจง
ก็ปวดหลังปวดเอวไปหาจุดเว่ยจงนะเยาสวนท่งเนี่ยแปลว่าปวดหลังปวดเอวเว่ยจงฉิวเนี่ยเว่ยจงนี่จุดนี้จุดตรงกลางนี้ฉิวนี่ก็ว่าไปหาจุดตรงจุดเว่ยจงตำแหน่งจุดเว่ยจงมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่จุดเวจงนี่เนี่ย ถ้าพับครึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางนี่เลยนะจุดเวจงตรงกลางข้อพับนี่เลยมันกล้ามเนื้อมันก็จะไขว้กันเป็นอย่างเงี้ยนะไขว้กันมันจะอยู่ตรงกลางนี่เลยนะ ถ้าเป็นหมอจีนหมอฝังเข็มเนี่ยเขาก็จะเรามีปวดหลังปวดเอวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ไปฝังตรงนี้พอฝังตรงนี้ปุ๊บโอ้โหแบบว่าไฟมันแบบช็อตทั้งข้างทั้งขาเลยก็โอ้โหแบบว่าอันนี้น่าดูเลยนะมันแบบว่าใครที่ปวดหลังปวดเอวหนักๆเนี่ยฝังตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับไฟช็อตเลยกระตุ้นตรงนี้นะแต่เราเลยว่าถ้าเราไม่ฝังเข็มไม่ได้เราก็แค่กดจุดนะแล้วก็เอามือมาไว้ตรงนี้เห็นไหมกดลงไปเลย ถ้าคนมีปัญหาเรื่องเอวเนี่ยกดจุดเอยจงเนี่ยโอ้โหเขาจะดิ้นเลยนะอันนี้ไม่ดิ้นนะ อันนี้โอเคอยู่หลังเขาดี หลังเขาไม่ค่อยมีปัญหา เห็นไหม กดจุดนี้ ต่อไปแล้วก็แทง แทงแล้วก็เอามือเล็บให้สั้นหน่อยจะมาตัดเรียบร้อยแล้ว สั้นๆแล้วก็กดข้างใน กดข้างนอก ทุบๆสักหน่อย โอเค ไม่ต้องยกอันข้างหนึ่งใกล้เสร็จละ กดไว้จง เราจะเอามือจะเน้น2 นิ้วอย่างนี้ก็ได้หรือจะเอามาไว้นิ้วหนึ่งแล้วก็กดลงไป แล้วก็แทง 1 2 3 1 2 3กด
อ่า
1 2 3ลืมไปลืมเช็คว่า ข้างที่เราทำไปแล้วมันจะนิ่มเมื่อกี้ลืมเช็คนะ โอเคตอนนี้เท้าเข้ากันยัง
บางกล้อง
เมื่อกี้เท้าข้างไหนยาว
ข้างขวา
ข้างขวายาวนะอันนี้เรามาเช็คอีกรอบนึง ขยับขยับ เห็นไหมเห็นไหมเท่ากันหรือยัง
เข้าแล้ว
เท่าละเห็นไหมเสมอละ
ปาฏิหาริย์
เสมอละ
ปาฏิหาริย์ ไม่ได้ปฏิหารย์เขย่าดู ครั้งแรกตอนที่เราเช็คเราไม่ได้เขย่า
แล้วก็มาเช็คดูอีกทีที่มันคดเมื่อกี้ตรงนี้จะคดหน่อย
กุศโลบาย
กุศลากุศลา
ดีขึ้นแล้ว
เล่นเล่นกายมายากล
แล้วก็บางทีเรามาคลายดูเป็นไงบ้างถามคนไข้ดูนิ่มไปไหมตอนนี้เบาขึ้นหรือยังสบายขึ้นไหมเจ็บไหมคนไข้ไม่เจ็บแล้วหายแล้วโอ้เบาแล้วแล้วก็ตบหลังเลย
มายากล
นะ
โยนไปเลยนะ เสร็จแล้วลุกขึ้นมาดูสิยกมือขึ้นหายใจขึ้น ยกยืนขึ้นหายใจลึกๆ3 รอบ เบาไหมแค่นี้
จ่ายค่าครูด้วย
เรียบร้อย โอเค นะเดี๋ยวจะปฏิบัติเลยไหม ฮะ
จะเข้าห้องน้ำไหมหรือว่า
จะเข้าน้ำไปเข้าน้ำก่อนยังไม่พักกันแล้วกันนะเข้าน้ำ5 นาที
เข้าห้องน้ำก่อนเลยครับ
เดี๋ยวแค่เบรกทีเดียวนะ
ครับเชิญเข้าห้องน้ำเลยครับ
เอาจัดให้ตัวเล็กก่อน ตัวเล็กมาขึ้นเร็ว
เมื่อกี้ใครนะที่ว่าคอที่